มาตรวจหลังคลอดเสียเงินไหมก่อนจะฟังคำตอบกดติดตามกดหัวใจเป็นกำลังใจให้พยาบาลกุ้งแล้วมาฟังเลยค่ะ ค่ะสำหรับคุณแม่ที่คลอดแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการคลอดธรรมชาติ หรือว่าจะผ่าตัดคลอดนะคะเขาก็จะมีการนัดตรวจหลังคลอดนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะนัดที่ หลังคลอดประมาณ สามสิบ แต่ไม่เกิน สี่สิบสอง วันนะคะ ทีนี้เอ๊ะเราจะต้องเสียเงินไหมในการมาตรวจนะคะ อันนี้นะคะ ถ้าเป็นโรงพยาบาลของรัฐบาลนะคะ ที่เข้าโครงการของสปสช คุณแม่สามารถที่จะถือสมุดสีชมพูมาแล้วก็บัตรประชาชนมาด้วยนะคะ แล้วก็สแกน คิว อาร์ Code นะคะ ซึ่งจะได้รับรหัสจากสปสช เราก็จะรับบริการตรวจหลังคลอดฟรีนะคะ สำหรับบริการตรวจหลังคลอดนะคะ จะมีอะไรบ้างนะคะ เขาก็จะมีการตรวจภายในคุณแม่นะคะ เพื่อใส่ปากเป็ดเข้าไปนะคะ ก็จะดูว่าเออมีเลือดค้างๆอยู่นั้นไหมแผลฝีเย็บเป็นยังไงนะคะ หรือว่ามีแผลแยกไหมนะคะ ซึ่งถ้ามีความผิดปกติอย่างเช่น น้ำคาวปลายังไม่หมดยังเป็นสีแดงอยู่ อันนี้เขาอาจจะมีการซักประวัติคุณแม่นะคะ ว่าเออไปกินยาขับเลือดไหมยาสตรีไหมยาสมุนไพรไหมเพราะพวกนี้นะคะ อาจจะทำให้คุณแม่บางคนนะคะ ยังมีน้ำคาวปลาสีแดงอยู่ ซึ่งถ้าหยุดนะคะ น้ำคาวปลาก็จะหมดค่ะ แล้วก็สำหรับเคสที่แผลฝีเย็บแยกนะคะ หรือว่า มีความผิดปกติอย่างเช่นแบบบวมแดงร้อนนะคะ แล้วคุณแม่ปวดมากอะไรเงี้ย อันนี้คุณหมออาจจะพิจารณาให้ยาแก้ติดเชื้อไปก็ได้ค่ะ แต่สำหรับคุณแม่บางท่านนะคะ ถ้ารู้ว่ามีความผิดปกติก่อนจะถึงวันนัดก็สามารถมาตรวจที่แบบตึกผู้ป่วยนอกได้เลยนะคะ อย่างเช่นเรามีไข้น้ำคาวปลามีกลิ่นเหม็น หรือว่ามีเลือดออกมาเยอะนะคะ หรือแผลฝีเย็บแยกปวดเต้านมมากอะไรเงี้ย เรามาก่อนนัดได้เลยนะคะ ไม่ต้องรอจนถึงวันตรวจหลังคลอดค่ะ หลังจากที่ตรวจภายในกันแล้วนะคะ เขาก็จะมีการให้คำปรึกษา เกี่ยวกับการวางแผนคุมกำเนิดนะคะ ว่าคุณแม่จะคุมกำเนิดแบบวิธีไหนนะคะ ถ้าเป็นคนที่อายุน้อยกว่า ยี่สิบ ปีนะคะ ส่วนใหญ่เขาจะใส่ยาฝังคุมกำเนิดให้เลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้รัฐบาลก็จะรณรงค์ไม่ให้คุณแม่น่ะตั้งครรภ์ในอายุที่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปีถ้าท้องแรกเราต่ำกว่า ยี่สิบ ปีไปแล้วนะคะ ท้องสองอาจจะต้องใส่ยาฝัง แล้วก็ค่อยมีลูกในตอนที่อายุมากกว่า ยี่สิบ ปีค่ะ ซึ่งก็จะมีการคุมกำเนิดอย่างอื่นนะคะ อย่างเช่นฉีดยาคุมนะคะ ก็คือ สาม เดือนนะคะ เราก็จะนัดคุณแม่มาฉีดอีกทีนึง ข้อดีของการฉีดยาคุมก็มีนะคะสำหรับคุณแม่หลังคลอดคือ บางทีถ้าเราไปกินยาเม็ด บางทีคุณแม่อาจจะแบบลืมทานได้ เพราะว่าเรามัวแต่ดูแลลูกนะคะ การฉีดยาคุมเราสามารถที่จะฉีดประมาณสัก หนึ่งถึงสอง เข็มก็ได้นะคะ พอ หก เดือนไปแล้ว เราอาจจะอยากเปลี่ยนเป็นยาเม็ดคุมกำเนิด อันนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ แล้วเขาก็จะมีการถามเรื่องนมแม่นะคะ ว่าตอนนี้คุณแม่น่ะเลี้ยงลูกด้วยนมแม่หรือเปล่านะคะ แล้วก็มีปัญหาอะไรที่จะให้พยาบาลน่ะให้คำแนะนำเพิ่มเติมไหมนะคะ เกี่ยวกับการเก็บนมแม่หรือว่าการบีบเก็บน้ำนมค่ะ แล้วเขาก็จะให้ยาไตรโฟดีนไปอีกสองขวดค่ะ